มันได้สิไปโรงเรียนน่ะน้ำ
แป๊บนึงแม่
ไปได้แล้วลูก มันจะสาย แม่ให้หนูตั้งใจเรียนได้ บ่ได้ให้มาเฮ็ดอันนี้ แม่เฮ็ดเองก็ได้ดอก ตั้งใจเรียนเข้า ใหญ่ขึ้นสิได้เป็นเจ้าคนนายคนตั๊ว
เอ็งว่าครูสิตรวจผมบ่วะ
กูบ่ตรวจดอก กูบ่ตรวจไปจั่งซั้นล่ะ เสียเฮ็ดหยังวะ
แม่นบ่น้อ
สูไปโรงเรียน
ไปโฟร์ไป ไป
เฮ้ย ครู
เฮ้ย สองคนนั้นน่ะ มาหาครูดิ
แสดงว่าครูสิบ่ตรวจผม
กูแค่เว้าเล่นซื่อ
ๆ กูว่าแล้ว
ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกาตรง
ครูคะ ครูคะ มีอะไรใช่ไหมคะ
ปริชาติ พอดีเลย เอาของนี้ไปวางไว้ที่โต๊ะครูนะ แล้วก็รอครูทำความสะอาดห้องด้วย
ค่ะ
เยี่ยมมากเลยปริชาติ ไอ้ชัด เดี๋ยวเอากล่องนี้ไปวางบนโต๊ะ
ครูคะ นี่มันคือกล่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ ถ้าเธออยากรู้ก็ลองเปิดดูสิ ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เฮ้ย สองคนน่ะ มาหาครูหน่อย
ไอ้ดีมึงอะ มึงอะ
มาสองคนนั่นแหละ มา เอาฟุตบอลมาให้ครู ฟุตบอลเขาเอาไว้เล่นข้างล่าง เดี๋ยวเอาถังขยะหลังห้องไปทิ้งที่เตาเผาขยะให้ครูหน่อย ไปนะ ถังขยะเนี่ย
ไปไสมา คือมาค่ำมามืดแท้ ไปหาอ่านหนังสือ อยากเป็นขี้ข้าเขาซั้นบ่ ไปหาอาบน้ำอ่านหนังสือ ตั้งใจเรียนซั้นตั๊ว แม่อยากให้เรียน อยากให้หนูได้ดีนั่น บ่แม่นมางมเล่นงมเที่ยวอยู่จั่งซี้ มื้อๆ หนึ่งมาเฮ็ดอิหยัง สิไปไสอีก กลับมาเดี๋ยวนี้
เวลาเล่นดนตรีมันก็มีความสุขดีนะ ไม่ต้องฝืน ขอแค่เราทำแล้วมีความสุขก็พอ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันเป็นแม่ปาริชัดค่ะ
ครับผม
ปาริชัดอยู่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างอยู่เนี่ยอยู่บ้านพูดไม่ฟังแม่เลยค่ะ บอกให้อ่านหนังสือเขาก็ไม่อ่านเขา ก็เลยอยากถามคุณครูค่ะว่าเขามีปัญหาอะไร
ครับ
ครูคะนี่มันคือกล่องอะไรเหรอคะ
อ๋อถ้าเธออยากรู้ก็ลองเปิดดูสิว่าข้างในมีอะไร
ครูคะหนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ หนูมีความฝันอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ถ้าหนูเรียนไม่ได้สูงๆตามที่แม่ตั้งใจ เพราะว่าหนูเรียนไม่เก่งจะเป็นไรไหมคะ
หนูตั้งใจฟังและจำที่คุณครูพูดให้ดีนะ อาชีพบนโลกใบนี้ มีเป็นล้านอาชีพ ถึงจะไม่ใช่อาชีพที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เงินมากมาย แต่ครูเชื่อว่า อาชีพเหล่านี้ มันจะเป็นอาชีพที่เรา สามารถทำได้ตลอดชีวิตและมีความสุขกับมัน หนูจงตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะครู
อ้าว แล้วสิ่งที่หนูรักที่หนูอยากทำ มันคืออะไรล่ะ
นี่ไงคะสิ่งที่หนูรัก
ครับผมยินดีครับผม ครับสวัสดีครับ อ้าวหนู มันยังไม่กลับบ้านอีกอะ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะครู วันนี้หนูสอบหนูก็ได้คะแนนน้อยอีกแล้ว หนูกลับไปหนูก็โดนแม่ด่าทุกครั้งค่ะ
โอ้โห หนูก็พูดซะเหมือนละครดราม่าเลย ไปเดี๋ยวครูจะพาไปดูอะไร
อะไรเหรอคะครู
อ้าวถ้าอยากรู้ก็ตามครูมาสิ นี่ไงน้ำที่ครูอยากให้เห็น
โห หนูสามารถใช้ห้องนี้ได้ไหมคะ
ได้สิ เมื่อก่อนนะ ห้องเนี้ยคึกคื้นมากเลย แต่ทุกวันนี้มันเงียบไปรกร้างผู้รุ่นพี่ที่เขาเคยเป็นช่าง ก็จบไปแล้วหลายปีเลยจนมีนา